หลังจากที่เราไปหาผู้ใหญ่บ้านเพื่อขอข้อมูลบุคคลที่เรามาตามหา ตอนนี้ผู้ใหญ่อาสาพาเรามาถึงหน้าบ้านของแม่ฉลวย คนที่จะตอบเราได้แล้วล่ะครับว่าแม่พลั่วคือทิมพรหมศรีแม่ของพี่วัดหรือไม่ ทิมพรหมศรีเจอล่าสุดก็คืองานกินเลี้ยงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บ้านแม่ฉลวยครับ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วครับ กับคำตอบที่เรากำลังลุ้นกันว่านางทิมพรหมศรีคนนี้จะใช่แม่ของพี่วัดจริงๆ
ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบังตาใหญ่แกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบเจอ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ